วันนี้ครับว่าด้วยเรื่องของเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงครับด้วยความที่ว่าเราอยากจะไปถ่ายบริเวณใกล้ๆรถที่จะทำการทดลองให้ดูนะแต่ว่าตอนนี้บ้านเขากำลังต่อเติมอยู่นะและเสียงมันวุ่นวายมากผมก็เลยแบบว่ากลัวผู้ชมฟังไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอมาถ่ายพูดอธิบายตรงนี้ก่อนนะครับ ไอตัวเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงในคลิปวิดีโอนี้มันอยู่ประมาณสัก 1,300-1,400 บาทถ้าผมจำราคาไม่ผิดนะครับและถ้าเกิดว่าคุณซื้อช่วงนี้ที่เป็นช่วง Lazada พิเศษหน่อยเนี่ยตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 8 สิงหาคม ซึ่งเหลืออีกเวลาไม่กี่วันนะเนาะคุณซื้อช่วงนี้มันก็จะราคาถูกไปอีกนะครับก็จะมีส่วนลดไอช่วงราคาพิเศษของเขานะครับอ่ะวันนี้เราอยู่กับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงยี่ห้อเดลตันนะครับอาจจะไม่ใช่ยี่ห้อที่แบบเราคุ้นหูคุ้นตามากสักเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปหาเครื่องแบบนี้ตามพวกแบบว่าห้างหรือว่าศูนย์จำหน่ายเครื่องมือช่างเนี่ยอย่างยกตัวอย่างไทยวัสดุนะครับคือที่นั่นอ่ะผมเห็นว่าเริ่มต้นเนี่ยเครื่องเล็กสุดแบบสเปคต่ำสุดของเขาอ่ะเริ่มที่ 2,000 แล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อในแอป Lazada เนี่ยมันก็เริ่มตั้งแต่ประมาณสัก 1,200 1,300 อะไรเงี้ยมีให้เลือกแล้วอ่ะเอาเป็นว่าเรามารีวิวตัวเครื่องนี้แล้วกันนะครับจุดเด่นคือตัวเครื่องมันจะเป็นสีเหลืองๆนะแล้วก็แรงดันของมันเนี่ยทำได้อยู่ที่ 350 บาร์ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ตัวเลขตรงเนี้ยมันต่างกันแค่ไหนเดี๋ยวค่อยไปดูตอนที่เราฉีดใส่รถฉีดใส่สิ่งต่างๆในบ้านแล้วกันว่ามันล้างได้จริงใช้ได้จริงแค่ไหนนะครับอุปกรณ์ในกล่องเนี่ยมันก็ให้มาครบถ้วนคุณไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเลยนะครับถ้าเกิดว่าบ้านของคุณอ่ะมันมีก๊อกน้ำอยู่แล้วเขาจะให้เป็นสายน้ำดีนะครับเป็นเส้นสีเหลืองๆซึ่งมันก็จะมีหัวสำหรับล็อกตัวก๊อกน้ำเอาไว้ให้อยู่แล้วนะครับแต่ในที่นี้เนี่ยผมจะทดสอบเป็น2รูปแบบนะครับก็คือรูปแบบแรกต่อกับก๊อกน้ำไปเลยกับรูปแบบที่2คือสำหรับบ้านใครนะครับที่อาจจะกำลังก่อสร้างอยู่หรือว่าอยู่นอกสถานที่ที่มันไม่ได้มีน้ำอยู่ใกล้ๆแต่ว่าอย่างน้อยมีปลั๊กไฟให้ต่อนะมันต้องใช้ไฟนะครับไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะคุณสามารถใช้ไอ้ท่อน้ำดีเนี้ยจุ่มลงไปในอ่างน้ำในถังน้ำในอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไว้เก็บน้ำได้นะครับมันจะมีตัวกรองน้ำแบบนี้มาให้นะครับก็เป็นลักษณะฟิลเตอร์ที่แบบหยาบๆเลยนะครับเสียบไอ้ตัวสายน้ำดีสีเหลืองเนี่ยแล้วก็จุ่มลงไปแค่นั้นนะครับซึ่ง1ถังเนี่ยมันอาจจะอยู่ได้ไม่นานเพราะว่าไอ้ตัวเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงมันจะดูดน้ำเข้าไปค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะเอาเป็นว่าอันนี้เป็นวิธีที่2นะครับคราวนี้ไอตัวสายฉีดน้ำที่จะใช้ไปยังปืนอันเนี้ยจะเป็นเส้นสีเทาๆแบบนี้มีความยาวแล้วก็สายมีความแข็งแรงเพราะว่าเป็นสายถักอยู่ด้านในแล้วก็มียางนะครับที่ไม่ค่อยหนาสักเท่าไหร่เนี่ยเคลือบอยู่ที่ด้านนอกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาคุณเอาไปใช้งานจริงเนี่ยมันขูดได้ขีดได้โดนทับได้นะครับคราวนี้วิธีการใช้งานกับปืนเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบเสียบเข้าไปในสล็อตแบบนี้ จบแล้วนะครับวิธีง่ายมากๆจะถอดก็แค่ดึงออกมาโดยการกดปุ่มสีแดงๆนะครับเสียบเข้าไปแบบนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากล้างรถโดยการที่แบบมีโฟมเท่ๆเลยเหมือนไปล้างตามร้าน car wash car care อะไรของเขานะคือเราต้องใช้เนี่ยไอ้กระบอกสีขาวอันนี้นะครับซึ่งมันมาพร้อมกับหัว ที่เป็นแบบทรงกรวยแบบนี้นะครับเสียบเข้าไปที่ด้านหน้าปืนของเราเพียงแค่นี้ตัวล็อกเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่เพราะเป็นลักษณะแบบว่าพลาสติกง้างเข้าหากันนะครับเพียงเท่านี้เนี่ยเราก็สามารถพร้อมใช้งานในการล้างรถได้เรียบร้อยนะครับถามว่าวิธีการปรับแบบว่าให้มันเป็นฝอยให้มันเป็นเส้นทำยังไงก็คือหมุนหน้าปืนแบบนี้ได้เลยง่ายๆนะครับแล้วเวลาจะฉีดก็คือกดไอ้ตรงบริเวณสีแดงๆด้านหลังสุดนะครับกดแต่ว่ารู้สึกมันจะไม่มีแรงเบานะคือกดเมื่อไหร่มันก็จะเป็นความดันเท่าเดิมตลอดนะครับเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยไม่มีวิธีการปรับให้มันแบบว่าเบาหน่อยแรงหน่อยไม่มีนะครับความแรงจะเป็นระดับเดียวเลยนะครับวิธีการใช้งานไม่ยากคุณเสียบสายไฟบ้านแบบนี้นะครับรูปแบบปลั๊กเป็นแบบไหนเนี่ย เป็นแบบขาแบนนะครับแล้วก็มีสายกราวมาให้ด้วยป้องกันไฟดูดนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วก็ต้องระวังกันนิดนึงเพราะว่าผมเห็นในข่าวนะว่าคนที่ใช้เครื่องประมาณนี้แล้วน้ำมันไปโดนบริเวณตัวเครื่องถึงแม้ว่าจะมีเทคโนโลยีการกันน้ำก็ตามนะแต่มันก็มีโอกาสที่จะโดนไฟดูดได้เพราะฉะนั้นระวังหน่อยนะครับพอคุณเสียบไฟเสร็จปุ๊บนะแล้วคุณก็เปิดตัวเครื่องแค่นี้นะครับระยะเวลาประมาณ5วินาทีแรกเนี่ยมันจะทำการโหลดน้ำเข้าไปในเครื่องนะครับให้รอแป๊บหนึ่งพอมันมีเสียงปั๊มลมที่แบบเบาอ่ะคือมันเลิกที่จะปั๊มลมปุ๊บใช่ไหมคุณก็สามารถที่จะฉีดได้แล้วแต่คราวนี้เว้ยมันมีข้อหนึ่งที่ผมไปเจอมาจากตัวเองเลยนะคือผมเอาไปใช้ล้างห้องน้ำเว้ยแล้วผมก็เอาวางไว้บนเขาเรียกว่า double wall อ่ะที่มันจะเป็นแท่นวางสบู่แท่นวางแปรงสีฟันอ่ะคือวางไว้บนนั้นเพราะกลัวไฟดูดใช่ไหมพอเปิดเครื่องปุ๊บเว้ยเครื่องมันจะสั่นเครื่องมันจะแบบ มันจะสั่นจนแบบแทบจะตกลงมาจากตรงนั้นนะเพราะฉะนั้นเวลาคุณใช้งานจริงคุณควรเอาตัวเครื่องอ่ะวางกับพื้นไปเลยเว้ยเพราะว่าสุดท้ายอ่ะตัวเครื่องแม่งก็จะสั่นแล้วมันก็จะงื้อไหลไปเรื่อยๆอยู่อย่างนั้นนะครับเอาเป็นว่าคร่าวๆประมาณนี้ตัวเครื่องมีความหนักอยู่นะครับไม่ได้แบบว่าเบาหวิวเลยขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเวลาใช้งานก็ไม่จำเป็นต้องยกตามตัวของผู้ฉีดไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราควรวางไว้อยู่กับที่เลยให้มันไกลน้ำหน่อยนะครับเพราะมันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าไงแล้วเราก็ลากสายอันเนี้ยไปใช้งานได้เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานจริงๆกันเลยดีกว่าว่าไอ้ตัวเนี้ยหัวโฟมเนี่ยมันจะฉีดออกมาเป็นโฟมสวยๆหรือว่าเป็นแบบปะแห้วปะแห้วนะเดี๋ยวไปดูกันในกรณีนี้นะครับในการทดสอบในคลิปนี้เราใช้เป็นซันไลต์ล้างจานเลยนะครับเราไม่ได้ใช้เป็นผลิตภัณฑ์ล้างรถเพราะฉะนั้นมันอาจจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ซื้อมาไงอยากจะลองอันนี้ก่อนงั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง เป็นไงบ้างครับสำหรับการพาไปทดสอบให้ดูนะครับคือเอาตามตรงอ่ะถ้าเกิดว่าคุณแค่ใช้ล้างรถใช่ไหมล้างรถใหญ่รถยนต์มอเตอร์ไซค์ทำได้แต่ว่าแรงดันเมื่อกี้มัน300กว่าบาร์ใช่ไหมแล้วปรับแรงกว่านี้ไม่ได้แล้วปรับเบากว่านี้ก็ไม่ได้แล้วข้อหนึ่งเลยที่ผมเจอมาและก็น่าจะเป็นข้อเปรียบเทียบสำหรับรุ่นแพงๆว่าทำไมตามไทยวัสดุตามโฮมโปรทำไมรุ่นแบบว่าหลายๆพันเลยแบบ 3,000 5,000 7,000 ก็มีหรือแพงกว่านั้นก็มีคือเรื่องแรงดันน้ำเนี่ยมันมีผลนะครับคือถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปฉีดพื้นคราบดำๆเกิดจากแบบว่าความชื้นสะสมเป็นเชื้อราเกาะอยู่ตามพวกปูนซีเมนต์ที่เป็นพื้นอะไรเงี้ยคราบพวกนั้นน่ะไอ้เครื่องเนี้ยมันจะฉีดแบบเอาไม่ออกนะครับเพราะว่าแรงดันมันต่ำไป และถ้าเกิดว่าเราอยากได้แบบว่าเอาไปล้างพื้นล้างคราบที่มันฝังลึกอ่ะรุ่นเนี้ยทำไม่ได้นะถ้าเกิดว่าจะเอารุ่นแบบนั้นอ่ะก็ต้องเพิ่มเงินให้มันแพงกว่านี้นะครับหรือถ้าให้ชัวร์ไปตามห้างนะครับตามห้างเนี่ยก็จะมีพนักงานเขาคอยแนะนำอยู่ว่าความดันแบบนี้เหมาะกับการเอาไปใช้อะไรนะครับผมสรุปสั้นๆนะกับราคาพันเท่าไหร่ 1,200 1,300 1,400 ราคาประมาณนี้ผมจำไม่ค่อยได้นะครับส่วนลดคุณไปดูเอาเองนะครับคลิกลิงก์ใต้คลิปไปดูว่าราคาลดพิเศษของ Lazada เขาลดเหลือเท่าไหร่นะครับซึ่งคือถ้าเกิดว่าคุณใช้ซันไลต์คุณจะได้แค่ฟองมันฟองเฉยๆฟองขาวๆสวยๆเหมือนว่ามันสะอาดแต่จริงๆมันไม่สะอาดเว้ยคือมันแค่แบบว่าล้างฝุ่นได้นะครับล้างพวกคราบเล็กๆน้อยๆล้างได้เพราะว่าแรงดันมันทำได้ดีแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้แบบที่คุณเคยเห็นใน TikTok อะแบบในโฆษณาว่าฉีดแค่โฟมแล้วรถมันสะอาดเลยแบบคราบฝุ่นคราบขี้ดินเลยมันหลุดหมดอ่ะอันนั้นจะต้องเป็นคนละน้ำยากันนะครับไม่ใช่ว่าเครื่องมันทำไม่ได้แต่มันใช้น้ำยาคนละประเภทนะครับคุณก็ต้องไปซื้อมาในที่นี้ผมไม่ได้มาซื้อทำให้ดูนะครับก็เอาใช้สิ่งที่เรามีไปก่อนนะครับใครที่อยากจะจ่ายแค่ประมาณพันนิดๆบาทเนี่ยก็เป็นตัวเลือกเป็นข้อทดสอบให้ดูแล้วกันนะครับว่ารุ่นนี้ราคาเท่านี้ทำได้ประมาณนี้นะครับใช้งานก็ง่ายนะแต่ต้องระวังในเรื่องของไฟฟ้านิดนึงเพราะว่าสายจากตัวปั๊มมันไม่ได้ยาวมากนะครับมันจะยาวเฉพาะสายฉีดที่ต่อไปยังปืนเท่านั้นฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วซื้อหากันได้เลยแล้วมาเจอกันใหม่เมื่อมีเทศกาลลดราคาของ Lazada ในเดือนถัดไปเดือนนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ